สวัสดีค่ะมาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่จะชวนเพื่อนๆมาทำฉลามกันค่ะว่าทำยังไงไม่ให้คาวนะคะไม่ให้เหม็นคาวแล้วก็ ปลาฉลามมีเกล็ดด้วยนะคะเราจะมา ขอดเกล็ดปลาฉลามค่ะอันดับแรกแม่มี่จะเอาไส้ ในปลาฉลามออกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาขอดเกล็ดปลากันนะคะ นี่ก็เป็นปลาฝีมือ คุณป๋าช่องการนวัดไลฟ์สไตล์นะคะไปตกมานะคะตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ก็ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไส้ออกก่อนนะคะ เนื้อมันก็จะสากๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ คลิปฉลามนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นท่อนนะคะหั่นเป็นท่อนลงหม้อนะคะลงหม้อต้มนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เรียกฉลามหนูนะคะตัวเล็กนะคะ อันนี้โตเต็มวัยแล้วนะคะ ก็โตได้อีกค่ะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะเวลาเราทำเรากับว่า มีเม็ดทรายอะค่ะเหมือนเรากินเนื้อทรายเนื้อมันเป็นทรายกินไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนื้อกินได้นะคะ วิธีเอาออกก็ เนี่ยค่ะทำตามแม่มี่ไปก่อนนะคะ นี่ก็เป็นเงือกปลานะคะ โอเค นี่นะคะ เราฟันปลาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือส่วนของครีบปลานะคะ นี่ค่ะเป็นเอ็นอ่อนนะคะ ครีบกับหาง นะคะแล้วก็สันหลังนะคะเราจะเก็บ แยกต่างหากนะคะ แต่ก็ยังมีเกล็ดปลานะคะมันเนื้อมันจะสากๆอะค่ะนี่ค่ะ จริงๆแล้วมันแบบสากแบบเป็นเม็ดทรายเลยค่ะได้ยินไหมคะ นี่ค่ะเสียงขูดนะคะแต่ไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำตุ๋นเราจะต้องจัดการเอา นี่นะคะเก็บครีบเก็บหางนะคะจริงๆบ้องฉลามไม่เหนียวนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะมีดเล่มเดียวก็ตัดได้แล้วนะคะ เราตัดเป็นบ้องแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หั่นเป็นท่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลวกในน้ำร้อนนะคะน้ำเดือดๆเลยนะคะลวกไม่นานค่ะ นี่นะคะ กระดูกจะเปื่อยมากเลยนะคะกระดูกไม่แข็งค่ะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ทำไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำเมนูอะไรต่อนั้นเดี๋ยวตามเข้าไปชมนะคะ เราจะไปลวกหนังปลากันค่ะ เพื่อขอดเกล็ดนะคะแล้วก็ไม่ให้เนื้อมันคาวด้วยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะจากนั้นเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะนี่นะคะ ลวกเพียงแค่แป๊บเดียวนะคะ ไม่นานค่ะ นะคะ เราจะลองขูดนะคะนี่นะคะแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็เอาออกไปแช่น้ำเย็นนะคะ เห็นไหมคะหูฉลามจะขึ้นวุ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะถ้า ใช้มือจับได้นะคะถ้าเราเอามือขูดหนังดำๆนะคะที่มันเป็นเนื้อคาวนะคะออกมาได้นะคะแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะแล้วก็รีบลงน้ำเย็นเลยนะคะ นี่ก็คือกระมังปลานะที่เราแช่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะสังเกตง่ายๆนะคะเมือกดำๆนะคะ นี่ค่ะเราจะขูดออกมาได้นะคะ ถ้านี่ค่ะเกล็ดปลานะคะ นี่ค่ะเกล็ดปลาสีดำๆนี่นะคะนี่ค่ะ ขูดเบาๆนะคะ นี่ค่ะเนื้อจะเป็นทรายยุ่ยออกมาเลยนะคะเหมือนเราจับดินทรายเลยค่ะ กระดูกนี่กระดูกฉลามนี่ก็จะเป็นกระดูกอ่อนทั้งหมดนะคะ เราจะใช้มือสัมผัสไปด้วยนะคะในการขอดเกล็ดปลานะคะไม่อย่างนั้น เราจะไม่รู้เลยนะคะว่าเราขูดได้สะอาดหรือเปล่านะคะเพราะว่า เนื้อเขาเป็นทรายทั้งตัวนะคะ เกล็ดเขาเหมือนทรายละเอียดเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราลอกไปแบบนี้เสร็จแล้วเนื้อปลาฉลามก็จะไม่คาวแล้วนะคะ แล้วก็จะไม่สากทรายด้วยนะคะ ไม่สากเนื้อทรายนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ด้านในกินได้เลยนะคะ ก้างนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อ่อนมาก เหมือนสายเอ็นค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เหมือนสายเอ็นค่ะ นี่ค่ะ ครีบเขาจะเหมือนวุ้นนะคะ เส้นวุ้นเห็นไหมคะ แต่ว่าเราก็ต้องขูดเอาที่สีดำๆออกนะคะ ไม่อย่างนั้นก็เป็นเนื้อทรายเช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ การทำฉลามของแม่มี่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถนำไปทำตามแม่มี่ได้เลยนะคะ ไร้กลิ่นคาวนะคะ ไร้เนื้อสากนะคะ ไร้เนื้อสากทรายนะคะ ทานง่ายอร่อยด้วยค่ะ เนื้อแน่นๆนะคะกรุบๆนะคะ อันนี้เราขูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปล้างน้ำต่ออีกน้ำหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่หูฉลามเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เหมือนวุ้นเส้นเลยค่ะ วุ้นเส้นนะคะ นี่ค่ะ มาพบกันกับเมนูต่อไปของแม่มี่กับฉลามกันนะคะ ว่าแม่มี่จะทำอะไรค่ะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ